สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ โดยรวมเนาะประจำเดือนของคนที่เกิดเดือนกันยายนนะคะ เป็นคนที่เกิดปีวอกเนาะประจำเดือนกันยายนพศ 2567 นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะหมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ จะเป็นการดูดวงในเรื่องการงานการเงินชีวิตคู่ครอบครัวคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคนที่เกิดปีวอกนะคะ หากใครที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้เป็นปีเกิดของคุณนะคะ ในปีวอกเนาะอธิษฐานจิตทำสมาธิให้นิ่งนะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องออกมาด้วยความแม่นยำครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสังขารของคุณนะคะ จะบอกกล่าวอะไรหรือย้ำเตือนอะไรนะคะ หรือว่าเป็นการตักเตือนอะไรก็ขอให้ผ่านไพ่หมอนะคะครูบาอาจารย์ของหมอก็ขอให้ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามานะคะอ่ะหมอขออนุญาตจับไพ่สักครู่นะคะ ขอให้ไพ่ดึงดูดพลังงานด้านที่ใช่เข้ามาเลยนะคะ เรามาดูกันเลยนะสำหรับคนที่เกิดปีวอกนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างของคุณในเดือนนี้นะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธิให้นิ่งนะ เรามาดูกันเลยค่ะ ด้านการงานว่าเป็นอย่างไรบ้าง ใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านเสริมสวยความสวยความงามนะคะ ตัดเย็บเสื้อผ้าต่างๆนะคะ เสื้อผ้าอาภรณ์การดูแลความงามต่างๆ คลินิกนะคะ surgery ต่างๆ ที่หมอบอกนะคะ งานในเดือนนี้ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดี เพราะในช่วงเดือนที่แล้วกลางเดือนอาจจะมีการวูบตกหรือ drop ลงนิดนึงนะคะ ในด้านสถานะของการทำงานเนาะสิ่งที่หมอเห็นแต่ในเดือนนี้ถ้าเกิดใครที่ยิง ad นะคะ หรือว่าโฆษณาดีๆนะ ในเดือนนี้คุณมีโอกาสตั้งเป้า หรือมุ่งหวังประสบความสำเร็จแน่นอน เพราะลูกค้าในสายกลุ่มการตลาดเก่าๆจะวนกลับมาหรือเขานำ เพื่อนคนที่รู้จักสนิทนะคะ มาแนะนำตัวหรือว่ามาผ่านทางการทำงานของเราอีกทีหนึ่งคุณอาจจะได้ connection อะไรใหม่ๆนะคะสำหรับลูกค้าคนเก่านะที่ดึงดูดคนพลังงานเดียวกันกับเรา หรือว่าการนำพาในด้านการทำงานของเราเช่นกันนะคะ สิ่งที่หมอเห็นเนาะแล้วก็มาดูในด้านสถานะของการทำงานในเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างไปในทิศทางที่ดี เพราะบางคนทำงานอาจจะไม่ตรงกับความที่เราต้องการหรือจุดประสงค์ความมุ่งหมายของเรา แต่สิ่งที่หมอเห็นก็คือ อยากมีอะไรที่เป็นของตัวเราเองหรือมีความมั่นคงมั่งคั่งมากขึ้นลักษณะประมาณนี้นะคะ คุณอาจจะได้ดีลงานชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าจีนอะไรเงี้ยจีนฮ่องกงไต้หวันลักษณะประมาณนี้คุณอาจจะมีโอกาสเป็นไปได้สูงในกลุ่ม สายงานที่เกี่ยวกับด้านที่หมอบอกนะคะ มาดูในด้านของคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่มีครอบครัวในเดือนนี้นะคะ คุณอาจจะมีโอกาสแบบไปเรื่อยๆนะคะ ไปเฉยๆไปว่ากันไปลักษณะประมาณนี้ถ้าเกิดว่า เป็นคนที่แบบว่าเนิบๆช้าๆไปเงี้ยสามีภรรยานะคะก็จะไปด้วยกันได้ลักษณะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดมีการขัดใจการไม่เข้าใจกันปุ๊บอาจจะมีปมปัญหาทะเลาะการขัดแย้งนะคะการไม่พอใจเกิดขึ้นได้ต้องระวังไว้นิดนึงเนาะสิ่งที่หมอบอกลดละความเครียดความกังวลในเรื่องการงานกลับบ้านก็ดูแล support คนในครอบครัวให้ดีนิดนึงเนาะสิ่งที่หมอเตือนค่ะมาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะสิ่งที่หมอมองเห็นนะคะในเดือนนี้อาจจะมีกาลาคาราคาซังเก่าๆไปใหม่ๆมาลักษณะประมาณนี้นะคะแต่สิ่งที่หมอเห็นชัดก็คือคุณยัง 50-50 ยังตัดสินใจด้วยมีความลังเลอยู่จะเอาเก่าเอาใหม่ดีลักษณะแบบว่าคบเผื่อเลือกหรือกลัวก็ได้กลัวการจากลาหรือการล้างลานะสิ่งที่หมอเห็นชัดแต่คุณต้องเป็นฝ่ายที่เลือกก่อนเนาะสิ่งที่หมอเห็นถ้าเกิดในเดือนนี้นะคะเรามีความคิดความกังวลใจหรืออะไรเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเองก่อนแล้วสิ่งดีๆมันจะเข้ามานะคะมาดูในด้านของ คนที่โสดสนิทนะคะมีโอกาส return รักครั้งเก่าหรือโอกาสที่แบบจบกันไปหลายปีแล้วบางคน5ปีวนกลับมานะคะเขายังโสดอยู่เรายังโสดอยู่ไม่ผิดถ้าเกิดว่าจะกลับมาคบกันอีกทีก็ต้องดูด้วยนะคะไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีอะไรดีขึ้นมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าเดิมก็ได้สิ่งที่หมอเห็นถ้าเกิดว่าเจ้าชู้นอกใจมากเกินไป ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ากลับมาจะเหมือนเดิมก็ลองเปิดโอกาสแค่ลองพูดคุยกันดูก่อนยังไม่ต้องรีบร้อนก็ได้เนาะสิ่งที่หมอบอกเพราะเวลามันจะพิสูจน์นะคะใจเขาใจเราเนาะสิ่งที่หมอเห็นค่ะถ้าเป็นคนที่มันคู่กันเนาะคู่มันแล้วคู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกันนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะมาดูในด้านของสุขภาพนะคะสุขภาพต้องระวังนะคะลมเพลมพัด ผ่านสิ่งที่เรามองไม่เห็นสถานที่ต่างๆเนี่ยนะคะที่วัดวาอารามวัดล้างสถานที่ที่เป็นสิ่งที่แบบว่าอโคจรนิดนึงเนาะต้องระวังไว้นิดนึงถ้าเกิดว่าขับรถขับลากลางคืนได้ยินเสียงอะไรมีคนทักมีอะไรหรือได้ยินเสียงแว่วอย่าไปทักไปท้วงนะคะบางทีของไม่ดีคุณไสยมนต์ดำมันอาจจะหลุดมาตามลมเพลมพัดได้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะถ้าเกิดเราดวงตกดวงอะไรรับมาสุขภาพร่างกายอาจจะแย่อาจจะป่วยอยู่ดีๆหาสาเหตุไม่ได้ของการเจ็บป่วยก็ได้เนาะต้องระวังไว้นิดนึงนะคะสิ่งที่หมอเตือนหรือบางคนบางกรณีน่ะมีความรักอยู่มันอาจจะเป็นความรักที่แบบว่า เขากลัวเขาห่วงแหนเราไม่อยากเสียเราไปลักษณะประมาณนี้ก็อาจจะมีบางคนบางกรณีก็มันยังมีความเชื่ออยู่นะคะเรื่องการทำคุณไสยมนต์ดำของที่ไม่ดีสิ่งที่มองไม่เห็นเนาะใครทำยังไงไว้ได้อย่างนั้นนะคะผลกรรมมันจะตามสนองเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะก็ให้พยายามสวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็มีโอกาสก็ไปอาบน้ำมนต์บ้างนะคะสิ่งที่หมอบอกหรือแม้กระทั่งไปชักบางสกุลเกณฑ์บางสกุลเป็นบางสกุลตายนะคะสุขภาพร่างกายจะได้ดีขึ้นหรือบางคนบางกรณีมีเกณฑ์อาจจะได้ผ่าตัดดัดศัลยกรรมความสวยความงามนะคะคุณทำได้เนาะในเดือนนี้ไปได้ดีเช่นกันค่ะก็ต้องดูเงินในกระเป๋าด้วยถ้าเกิดเราเก็บหอมรอมริบ support มาไม่เหนือบ่ากว่าแรงทำได้เล็กๆน้อยๆก็โอเคค่ะไม่มีปัญหาอะไรสิ่งที่หมอบอกแต่ต้องระวังเนาะสิ่งที่มองไม่เห็นคุณไสยมนต์ดำบางทีคล้องพระบ้างนะคะเนาะหลวงปู่ทวดนะคะหลวงพ่อเงินหรือคล้อง พระอาจารย์อะไรที่เรานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะพระอาจารย์ทุกองค์ทุกท่านท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมดเนาะสิ่งที่หมอบอกทุกอย่างเราศรัทธาด้วยใจแต่บางทีคล้องไว้มันก็อุ่นใจเราเนาะสิ่งที่หมอบอกสายทรงสายสิญจน์ใส่ไว้ได้ก็ดีค่ะหรือปู่ท้าวเวสสุวรรณก็ได้ค่ะคล้องพวกผีคุณไสยมนต์ดำของไม่ดีสิ่งที่มองไม่เห็นเนาะตามลมเพลมพัดต้องระวังไว้นิดนึงหรือกินอะไรไปเที่ยวอะไรเงี้ยคนแปลกหน้าไม่รู้จักมักจีก็ต้องระวังด้วยนะคะอย่าไปกินสุ่มสี่สุ่มห้าบางทีเราไปรับของเหลือเดนเข้ามาเนาะต้องระวังไว้หน่อยค่ะมาดูในด้านของโชคลาภนะคะโชคลาภจะมีเข้ามาจาก อาจจะเป็นใครที่ทำเทรดหุ้นเงี้ยทำงานเกี่ยวกับด้านหุ้นออนไลน์เงี้ยคุณอาจจะได้รับโชคตรงนี้มาก็ได้หรือเป็นเงินก้อนเนาะสิ่งที่หมอบอกหรือบางครั้งบางกรณีนะคะการงานธุรกิจบูมก็อาจจะมีผลกำไรจากการงานที่ทำงอกเงยขึ้นมานะคะสิ่งที่หมอเห็นเนาะถ้าเกิดไปไหนทำอะไรก็อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำนะคะให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆในช่วงนี้เหมือนที่หมอบอกค่ะไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะแล้วก็ถวายน้ำเปล่านะคะหรือแม้กระทั่งสบงผ้าอาบน้ำฝนก็จะดีกับตัวเรานะคะจะได้ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีนะคะสิ่งที่มันมองไม่เห็นเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะพยายามสวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆบางทีสัมภเวสีอาจจะมาขอส่วนบุญส่วนกุศลก็ได้สิ่งที่หมอบอกมันจะจากหนักจะได้กลายเป็นเบาจากร้ายจะกลายเป็นดีนะคะขอให้สำเร็จสมปรารถนาหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้แล้วขอให้พบเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันเข้ามานะคะได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะสิ่งที่หมอเตือนก็มีประมาณเท่านี้เนาะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะบุญรักษาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ